สวัสดีเด็กๆค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเนาะ ต่อไปนะลูกเราจะมาศึกษาเรื่องของลักษณะของรูปสามเหลี่ยมว่ามันมีด้านแต่ละด้านประกอบด้วยอะไรบ้าง มันมีส่วนประกอบอะไรนั่นเองนะคะ อย่างแรกที่เด็กๆต้องรู้จักคือฐานของมัน ฐานของรูปสามเหลี่ยม มุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยม มุมยอดของรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ด้านประกอบมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมนะคะ นี่คือพื้นฐานของมันที่เด็กๆต้องรู้จักเนาะอ่ะในสิ่งที่เด็กๆเห็นเนี่ยนี่คือรูปสามเหลี่ยม แน่นอนมันจะประกอบด้วยอะไรบ้าง ถ้าเรากำหนดให้ส่วนของเส้นตรงเส้นนี้ ส่วนของเส้นตรง ซี บี ถ้าเราให้ส่วนของเส้นตรง ซี บี เส้นนี้เป็นฐาน อ่า เราจะเขียนสัญลักษณ์ส่วนของเส้นตรง ซี บี แบบนี้นะลูก เนาะ แบบนี้นะ ถ้าเรากำหนดส่วนของเส้นตรง ซี บี เป็นฐานเมื่อไหร่ มุม C กับมุม B จะเป็นมุมที่ฐานทันทีเลยนะคะ และแน่นอนมุม A ก็จะกลายเป็นมุมยอด และถ้ามุม A เป็นมุมยอดเนี่ย ด้านสองด้านที่ทำให้เกิดมุมยอดเนี่ย ด้านนี้ ด้านขวากับด้านซ้ายเนี่ย สองด้านนี้ก็จะเรียกว่าด้านประกอบมุมยอดนั่นเอง เพราะมันมาประกอบกันโป๊ะกลายเป็นมุมยอดขึ้นมาไงคะ ซึ่งด้านนี้ก็จะเรียกว่าส่วนของเส้นตรง เอ ซี กับส่วนของเส้นตรง เอ บี นั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนถ้าสมมติว่ารูปนี้เนี่ยลูกเปลี่ยนฐานมาอยู่ฝั่งนี้ อ่า ถ้าให้นี่ ถ้าให้ฐานเป็นส่วนของเส้นตรง เอ บี บ้าง เราเปลี่ยนได้นะลูก ฐานเป็นได้ทั้งสามด้านเลยลูก เมื่อไหร่ที่เรากำหนดให้ฐานเป็นส่วนของเส้นตรง เอ บี นะ มุมที่ฐานจะกลายเป็นมุม A กับมุม B และมุม C จะกลายเป็นมุมยอดสลับกันนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้ามุม C เป็นมุมยอด ด้านประกอบมุมยอดก็คือส่วนของเส้นตรง เอ ซี กับส่วนของเส้นตรง ซี บี เพราะมันมาประกอบกันทำให้เกิดมุมยอดนั่นเอง ถ้าทางนี้เป็นฐานนะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลยลูก มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะยึดด้านไหนเป็นฐานนะคะ อ่ะ เหมือนรูปนี้ ถ้าฐานอยู่ทางขวาแบบนี้เนาะ แน่นอนมุมยอดก็จะกลายเป็นมุม P นั่นเอง เพราะมุมยอดจะอยู่ตรงข้ามกับฐานเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นเมื่อมุมยอดเป็นมุม P แล้ว ด้านประกอบมุมยอดก็จะเป็นสองด้านนี้ถูกไหม ที่มันมาประกอบกันและทำให้เกิดมุมนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นด้านประกอบมุมยอดก็จะเป็นส่วนของเส้นตรง พี ที และส่วนของเส้นตรง พี เอ เอ๊ะ คุณครูชื่อมาจากไหน P มาจากตรงนี้ลูก แล้วก็ R มาจากตรงนี้ อ่ะ เมื่อกี้ครูพูด A เนาะ ผิดเนาะ อ่ะ ส่วนของเส้นตรง พี อาร์ นะคะ กับอีกอันนึง ส่วนของเส้นตรง พี ที เพราะลากจาก P ไป T ส่วนของเส้นตรง พี ที นะคะ อ่า นี่ก็คือลักษณะของรูปสามเหลี่ยมว่า เอ๊ะ ประกอบด้วยอะไรบ้างเนาะ อ้าว ต่อไปนะคะ โดยทั่วๆไปเนี่ยการกำหนดฐานนะคะของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเราก็จะกำหนดด้านใดก็ได้ใช่ไหมที่เป็นฐานตามที่คุณครูแจ้งไปแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถ้าเมื่อไหร่เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยฐานของมันจะเป็นด้านที่ไม่ใช่ด้านที่เท่ากันสองด้านนั่นเอง ตรงนี้จะเป็นฐานโดยบังคับเลยนะคะ จะเป็นฐานโดยบังคับเลยนะลูก ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว คือสองด้านนี้มันเท่ากันหน้าจั่วนะคะลูก สามเหลี่ยมหน้าจั่วคือสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันสองด้านนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะเป็นพื้นของมันตรงนี้ ก็คือด้านที่มันไม่เท่ากับเพื่อนนะคะ เท่านั้นเองเนาะ อาจจะเป็นรูปที่กว้างหน่อยแบบนี้ก็ได้เนาะ รูปมันอาจจะกว้างๆนิดนึงนะคะ อย่างเช่นฐานของมันอาจจะยาวๆนะคะ ยาวหน่อย แล้วก็อาจจะบานแบบเนี้ย อ่า ถ้าเป็นหน้าจั่วนะ แล้วก็ตรงนี้เท่ากันใช่ไหม ตรงนี้ก็จะกลายเป็นฐานนั่นเอง เส้นนี้ก็จะเป็นฐานนะคะ จะเล็กกว่าหรือจะยาวกว่าอะไรได้หมดนะลูกนะ อ่า นี่ก็คือความแตกต่างที่มันจะกำหนดฟิกนิดนึง เอ่อ จะกำหนดชัดเจนนิดนึงนะคะ ว่า เอ่อฐานจะเป็นด้านไหนนะคะ ถ้าเป็นรูปของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้ารูปของเราเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ สามเหลี่ยมมุมฉากคืออะไร ก็คือสามเหลี่ยมที่มีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉากนะคะ และมุมที่เหลือก็คือมุมแหลมแหละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า เราเนี่ยก็จะได้รู้จักว่าด้านประกอบมุมฉากคือด้านไหน ก็คือด้านที่มันมาประกอบทำให้เกิดมุมฉาก เขาเรียกว่าด้านประกอบมุมฉาก เขาจะมีชื่อเรียกพิเศษขึ้นมานะลูกนะ และแน่นอนด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุมฉากเนี่ย เขาก็จะเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเอง นี่คือเป็นชื่อพิเศษที่เรียกขึ้นมาสำหรับสามเหลี่ยมหน้าจั่วและสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ อ่ะ ต่อไปส่วนประกอบของรูปสามเหลี่ยมมีอะไรอีกนอกจากฐาน มุมที่ฐาน มุมยอด ด้านประกอบมุมยอด อ่ะ มีอะไรอีกล่ะ ส่วนสูงกับความสูงนั่นเอง ลูกจะต้องใช้คำให้เป็นนะลูกนะ ลูกจะต้องใช้คำให้เป็น ไอ้เส้นนะคะ เส้นที่มาตั้งฉากกับฐานเนี่ย เราจะเรียกเส้นนั้นน่ะว่าเส้นส่วนสูงนะ เส้นนี้เราจะเรียกว่าเส้นส่วนสูง ซึ่งส่วนสูงนี้เนี่ยมีความสูงเท่าไหร่ ลูกต้องไปวัดนะคะ เพราะมันคือความยาวของส่วนสูงนั่นเอง ลูกสับสนไหม เส้นที่ลูกเห็นน่ะคือเส้นส่วนสูงนะ แต่ถ้าลูกวัดแล้วได้ยาวเท่าไหร่ สมมุติว่าวัดแล้วได้ห้าเซน แสดงว่ารูปสามเหลี่ยม ที อาร์ เอส นั่นคือชื่อของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราจะเอาชื่อของมุมทั้งสามมุมมาเรียกนะคะอ่ะแสดงว่ารูปสามเหลี่ยม ที อาร์ เอส มีความสูงห้าเซนติเมตรนะคะ เพราะมันคือความยาว เข้าใจนะลูก แยกระหว่างส่วนสูงกับความสูงให้ได้นะคะอ่ะถ้าเกิดว่ารูปของเราเอียงทางนี้ ฐานของเราอยู่ฝั่งซ้าย แน่นอนเหมือนเดิมเลย เส้นที่จะเป็นส่วนสูงได้นั้น มันก็ต้องเป็นเส้นที่ตั้งฉากกับฐานนั่นเอง และไปหาจุดยอดของมันนะคะ ส่วนที่มันสูงที่สุดของรูปสามเหลี่ยมและนะคะ และถ้าเมื่อไหร่ที่ จุดที่อยู่สูงของเราเนี่ย เมื่อลากตั้งฉากลงมาเนี่ย มันไม่เจอฐานนะคะ ทำยังไงเราตอบประออกไปได้ลูก เพราะเป็นแนวเดียวกันของฐานของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ประออกไปได้ ซึ่งส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะเรียกว่าส่วนสูงเช่นกันนะคะ เพราะว่าส่วนสูงจะต้องยึดส่วนที่สูงที่สุดลงมาถึงฐานเลย ถึงแม้เราจะไม่เจอฐาน ฐานอยู่นี่ใช่ไหม ฐานคือเส้นนี้ เราก็สามารถประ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 ต่อออกไปนะว่าโอเค สรุปว่าส่วนสูงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วมีความสูงเท่าไหร่ก็วัดดูนะคะ ก็จะได้ความสูงเนาะอ่า เรื่องนี้จบเพียงเท่านี้เองนะคะ เด็กๆคงทำได้นะสั้นๆนะคะ พยายามกันนะคะ สวัสดีค่ะ